เริ่มแล้วประเดิม สามสิบห้า จังหวัดขณะนี้ ด้านอุตุประกาศแจ้งเตือนแล้วฉบับที่ ห้า เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งนะครับในวันนี้ แอดมินจะมาพยากรณ์อากาศประจำวัน พยากรณ์อากาศ พยากรณ์ฝนประจำวัน รวมถึงนะครับพยากรณ์ฝน สิบ วันล่วงหน้า และการคาดการณ์พายุที่อาจจะมีผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยอย่าลืมติดตามรับชมคลิปของแอดมินนะครับในช่วงเที่ยงและในช่วงเย็นของทุกวัน โดยในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และทะเลอ่าวไทย จะเริ่มมีกำลังอ่อนลง แต่ยังคงทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองในระยะนี้ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ปริมาณฝนตกสะสม สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันทางตอนบน ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมาจะมีกำลังแรง คลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองสูงได้มากกว่า สอง เมตร ส่วนอันดามันทางตอนล่างและอ่าวไทยทางตอนบนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองสูงได้ประมาณ สอง เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวัง บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับ พยากรณ์อากาศภาคเหนือ ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ น่าน ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เน้นบึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ นครราชสีมา และบุรีรัมย์ ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เน้นนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี ลพบุรี และสระบุรี ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เน้นนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เน้นเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เน้นระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมา บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่กระบี่ลงไป บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฝนฟ้าคะนอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ตกได้ในบางเขตบางพื้นที่จะเน้นการตกในช่วงบ่ายจนถึงค่ำนะครับ โดยในวันนี้ฝนฟ้าคะนองจะลดลงทั้งปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนนะครับทั่วไทย ส่วนนะครับในด้านของการคาดการณ์พยากรณ์อากาศ เจ็ด วันล่วงหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยา โดยนะครับ เจ็ดถึงสิบสอง สิงหาคม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและทะเลอ่าวไทย จะมีกำลังอ่อนลง ในขณะที่ร่องมรสุมพัดผ่านเมียนมา และประเทศลาว รวมถึงเวียดนามทางตอนบนนะครับ ในช่วงวันที่ สิบถึงสิบสอง สิงหาคม ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะครับและจะมีฝนตกหนักบริเวณภาคเหนือ และภาคใต้ฝั่งตะวันตก สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังอ่อนลง โดยนะครับบริเวณทะเลอันดามันทางตอนบน คลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองสูงได้ประมาณ สอง เมตร พยากรณ์อากาศภาคเหนือ ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตลอดช่วง พยากรณ์อากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เจ็ดถึงเก้า สิงหาคม ฝนฟ้าคะนอง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่หลังจากนั้น สิบถึงสิบสอง สิงหาคม ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ เป็น สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ พยากรณ์อากาศภาคกลาง เจ็ดถึงสิบสอง สิงหาคม ฝนฟ้าคะนอง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ พยากรณ์อากาศภาคตะวันออก เจ็ดถึงสิบสอง สิงหาคม ฝนฟ้าคะนอง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออก เจ็ดถึงสิบสอง สิงหาคม ฝนฟ้าคะนอง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตลอดช่วง บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตลอดช่วง และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร พยากรณ์อากาศกรุงเทพมหานครและปริมณฑล เจ็ดถึงสิบสอง สิงหาคม ฝนฟ้าคะนอง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ตกได้ในบางเขตบางพื้นที่นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ ห้า เรื่องพายุโซนร้อนลูปิด โดยเมื่อเวลา สี่นาฬิกาของวันนี้ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พายุโซนร้อนลูปิดมีศูนย์กลางอยู่บริเวณชายฝั่งด้านตะวันออกของประเทศจีน ละติจูด ยี่สิบสี่จุดหก องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดหก องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง ประมาณ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันออกอย่างช้าๆ คาดว่าจะเคลื่อนไปทางเกาะไต้หวันในวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ในวันนี้ โดยนะครับพายุลูกนี้ไม่ส่งผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทย จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ซึ่งทางช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ จะนำข้อมูลข่าวสารและประกาศแจ้งเตือนภัยต่างๆจากทางราชการ รวมถึงกรมอุตุนิยมวิทยา มาประกาศแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้รับทราบอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง ประกาศ ณ วันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ห้านาฬิกา ต่อไปนะครับเราจะมาพยากรณ์ฝนจากโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ วินดี้ ดอท คอม โหมดฝนฟ้าผ่า โดยเริ่มตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกา เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยกลุ่มฝนจะมีเล็กน้อยที่บริเวณภาคตะวันตก ภาคกลางด้านตะวันตก รวมถึงนะครับบริเวณภาคใต้ทางตอนบนด้านตะวันตกในบางพื้นที่ ต่อไปนะครับ เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาโมเดลเปลี่ยน จะมีกลุ่มฝนเล็กน้อยที่บริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันตก ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณภาคใต้ตั้งแต่ใต้ตอนบนจนถึงใต้ตอนกลาง แต่จะเน้นเป็นภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ ต่อไป สิบแปดนาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนจะลดลงนะครับบริเวณประเทศไทย แต่อาจจะมีตกได้นะครับในบางพื้นที่ที่บริเวณภาคตะวันออก ภาคอีสานด้านตะวันตก ภาคเหนือ รวมถึงบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกทั้งตอนบนจนถึงตอนกลาง แต่เป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยถึงน้อยมากนะครับในวันนี้ ต่อไป ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนลดลงทั่วบริเวณประเทศไทย เที่ยงคืนกลุ่มฝนลดลงทั่วบริเวณประเทศไทยนะครับ โดยสรุปนะครับในวันนี้ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะลดลงทั่วบริเวณประเทศไทยนะครับ ต่อไปนะครับคาดการณ์ปริมาณฝนสะสมในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า โดยกลุ่มฝนในวันนี้จะมีกลุ่มฝนเล็กน้อยนะครับที่บริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก รวมถึงบริเวณภาคใต้นะครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ